คุณพยายามปลดล็อกรูปแบบของคุณอยู่ใช่ไหม แต่มันยังติดอยู่ที่หน้าเดิมเพราะคุณลืมมันหรือเปล่า ไม่ต้องกังวล ฉันพบปัญหาเดียวกัน แต่ฉันได้แก้มันได้แล้ว มาดูกัน คุณอาจรู้ว่าการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นจากโรงงาน เป็นวิธีที่พบบ่อยที่สุดในการปลดล็อกหน้าจอล็อก แต่วิธีนี้จะล้างข้อมูลและแคชทั้งหมดของคุณ ดังนั้นฉันจึงพยายามใช้เครื่องมือของบุคคลที่ 3 ที่ปลอดภัย ที่เรียกว่า 4uKey และเครื่องมือดังกล่าวนี้สามารถปลดล็อก Samsung Note 3 ของฉันได้ โดยข้อมูลไม่สูญหาย ตอนนี้เรามาดูกันว่ามันทำงานอย่างไร ก่อนอื่นเลือกลบการล็อกหน้าจอในหน้าแรก นี่คือโหมดการปลดล็อกหน้าจอ 2 โหมด ลบการล็อกหน้าจอ และลบการล็อกหน้าจอโดยข้อมูลไม่สูญหาย หากคุณใช้อุปกรณ์ Samsung ขอแสดงความยินดี ที่คุณมีโอกาสที่จะปลดล็อกโดยข้อมูลไม่สูญหายใด ๆ เพียงเลือกตัวเลือกที่ 2 ลบการล็อกหน้าจอโดยข้อมูลไม่สูญหาย แน่นอนว่าควรสังเกตว่าขณะนี้ฟีเจอร์นี้รองรับเฉพาะอุปกรณ์ Samsung รุ่นแรก ๆ เท่านั้น จากนั้นคลิกเริ่มเลือกอุปกรณ์ของคุณจากรายการที่ให้ไว้ คลิกถัดไป คลิกยืนยัน หลังจากการดาวน์โหลดแพ็กเกจข้อมูล เชื่อมต่ออุปกรณ์ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ และเข้าสู่โหมดการดาวน์โหลด สำหรับอุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่มีปุ่ม Home กดปุ่ม Power Home และกดปุ่มลดเสียงค้างไว้พร้อมกัน อย่าปล่อยนิ้วจนกว่าคุณจะเห็นหน้าคำเตือน จากนั้นกดปุ่มเพิ่มระดับเสียงเพื่อเข้าสู่โหมดการดาวน์โหลด โอเค คลิกปุ่มเริ่มและมันจะปลดล็อกรูปแบบของคุณเพียงไม่กี่นาที โดยข้อมูลไม่สูญหาย บลูมลองคิดดูว่าการล็อกหน้าจอรูปแบบของคุณหายไป และข้อมูลทั้งหมดของคุณอยู่ที่นี่ หากคุณมียี่ห้ออื่นเช่น หัวเว่ย LG Xiaomi Lenovo หรืออื่นๆ คุณสามารถลองใช้การลบการล็อกหน้าจอได้ โปรดทราบว่าวิธีนี้อาจทำให้ข้อมูลของคุณสูญหาย นั่นคือทั้งหมดสำหรับวิดีโอของวันนี้ หากวิธีการเหล่านี้ช่วยให้คุณปลดล็อกรูปแบบได้สำเร็จ อย่าลืมยกนิ้วให้เรา ฉันจะขอบคุณมากหากคุณสมัครรับข้อมูล และคอยติดตามวิดีโอของเราถัดไป สวัสดีครับ